เอาสวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกคลิปนะครับ กับคลิปแบ่งปันพระเครื่องวัตถุมงคลนะที่ผมได้มานะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูพระองค์นี้นะ องค์ที่เห็นอยู่นี้นะ ขอให้เพื่อนผู้ที่ศรัทธาในวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์ยุคเก่านะ ท่านสร้างไว้ให้เรานะ ช่วยกดไลค์นะ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้หน่อยนะ เผื่อเดี๋ยวผมมีพระมาใหม่ๆนะ ผมจะลงไว้แบ่งปันให้กับทุกท่านนะที่เข้ามาดู อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมจะไม่ได้ปล่อยพระอะไรที่แพงแพงมากมายนะ เพราะว่าทุนเราได้มาน้อย แต่ผมก็พยายามคัดสรรพระที่ดีพระที่แท้นะ มาให้นะ YouTube ผมนะ YouTube ผมก็ชื่อภาษาไทยเลยพี่น้อยเว้นวรรควัตถุมงคลไทยนะ Facebook ก็เหมือนกันนะ Facebook ก็พี่น้อยเว้นวรรคแล้วก็วัตถุมงคลไทยนะครับ วันนี้นะ วันนี้มีพระหนึ่งองค์ ไม่รู้เพื่อนๆจะรู้จักกันไหมนะ อันนี้เขาเรียกพระเจ้าห้าพระองค์นะ เนี่ยมีพระเป็นรูปพระที่นั่งเหมือนนั่งสมาธินะ มีห้าองค์นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะ เป็นพระที่ออกที่วัดไผ่ล้อมนะ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะ จังหวัดระยองนะ ไม่ใช่นครปฐมนะครับ ไผ่ล้อมระยองนะ ปี 2514 นะ อายุพระก็ถึงปีนี้ก็ปี 67 เนาะ ก็ 53 ปี 53 ปีก็เก่า เก่าอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าพระรุ่นนี้ดียังไงนะ พระรุ่นนี้คือตอนปี 14 นะ หลวงพ่อพูนท่านก็อยากจะสร้างพระนะเนาะ สร้างพระมาเพื่อ บำรุงวัดของท่านนั่นแหละ เพื่อที่คนมาทำบุญที่วัดก็จะได้แบบมีพระเป็นของตอบแทนผู้ที่มาทำบุญนะ ท่านก็ได้ไปหาหลวงปู่ทิมนะ หลวงปู่ทิมที่วัดละหารไร่นะ จังหวัดระยอง ท่านหลวงปู่ทิมก็เป็นที่รู้อยู่เนาะว่าผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมก็ดังแล้วก็ดีมากๆนะ ท่านหลวงปู่ทิมนี้ก็เมตตานะ มอบผงวิเศษของหลวงปู่ทิม อาจจะเป็นผงพรายก็ได้นะ ให้กับหลวงพ่อพูนนะ วัดไผ่ล้อมนี่แหละ มาผสมลงกับเนี่ยมวลสารที่ท่านมาทำพระ มีหลายพิมพ์นะ เป็นพิมพ์ขุนแผนก็มี เนี่ย พิมพ์ขุนแผนก็มี ว่ากันว่าแกะพิมพ์นะ ที่ศึกษามานะ แกะพิมพ์โดยอาจารย์สายพิณนะ ยอดยาดี อันนี้เป็นที่รู้กันนะว่าเขาก็เล่นหากันนะ แต่ว่าก็ไม่เท่ากับสายของวัดละหารไร่เนาะ อย่างก็อันนั้นเขาแพง เราก็เอาเป็นพระทางเลือกเนาะ พระทางเลือกก็คือถูกและดี ถูกนะ ถูกและดีกับพวกเรานะ เราจะได้แบบมีพระดีๆ พระแท้ๆ ที่อันเนี้ยหลวงปู่ทิมทั้งให้มวลสารแล้วก็ท่านนะ มาเป็นประธานนะ ประธานในพิธี ประธานสงฆ์เลยนะ ปลุกเสกพระชุดนี้นะ ที่วัดไผ่ล้อมนะครับ ธรรมาสน์ที่ท่านนั่งปลุกเสก รู้สึกว่าก็ยังอยู่นะ ยังอยู่ที่วัดนะครับ ประวัติก็ลองดูได้ในกลุ่มเขาก็มีนะ ประวัติไม่ธรรมดานะ ก็ถือว่าเราได้พระที่หลวงปู่ทิมเสก แล้วก็มวลสารของหลวงปู่ทิม แถมยังเป็นพระที่ไม่แพงนะ แล้วก็เป็นพระพุทธที่พวกเราเคารพนะ ห้าพระองค์ด้วยนะครับ ด้านล่างก็เป็นยันต์นะ มียันต์ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นพระก็ลึกนะ ผมว่าน่าจะเป็นบล็อก น่าจะเป็นหินสบู่นะเนี่ย หินมีดโกน หินอะไรเนี่ย หินลับมีดนี่เขาแกะบล็อก เนี่ย หนาอยู่นะ ดูด้านหลังกัน ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะ คาดว่าน่าจะเป็นรอยนิ้วมือของผู้สร้างพระองค์นี้แหละ นิ้วโป้งหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย บางองค์ก็เคลือบก็ยังอยู่นะ เนี่ยเคลือบเป็นเคลือบด้วยน้ำมันยางนานะ ยางของต้นยางนานั่นนะ เขาเอามาเคลือบเพื่อถนอมพระนะ ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ทางระยองอาจจะมียางนาเยอะ เนี่ย พระแกร่งพอสมควรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทีเนี้ยผมจะส่องให้ดูกัน แป๊บหนึ่งนะ เผื่อมีคนชอบนะ อยากเช่าอยากบูชาก็สามารถติดต่อผมได้นะ ติดต่อทาง ID Line ก็ได้ เดี๋ยวผมจะแปะ ID Line ไว้ให้ อย่างที่เห็นคราบเหลืองๆ อยู่เนี่ย เป็นน้ำเคลือบจากน้ำมันยางนานะ ต้นยางนา เนี่ย ถ้าเพื่อนๆ ท่านไหนนะ ยังแบบว่าเรากำลังทรัพย์เราไม่ถึงขั้นที่จะไปบูชาพระที่ออกจากวัดของหลวงปู่ทิมนะ เราก็สามารถที่จะหาพระที่ท่านเสกไว้นะ ท่านร่วมปลุกเสกไว้อย่างเงี้ย มาใช้ก็พุทธคุณเหมือนกันนั่นแหละเนาะ ก็ปู่ทิมเสกเหมือนกัน ศรัทธาหลวงปู่ทิมก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ นี่คือร่องรอยของความเก่านะ บางทีก็จะเป็นราดำไปซะแล้ว ผงมวลสารขาวๆ ก็มี ก็มีร่องรอยการกระเทาะก็ไปตามอายุนะเนาะ 53 ปีก็ถลอกปอกเปิกไปบ้างนะครับ ไม่รู้จะส่องตรงไหนให้ดูแล้วเนาะ องค์นี้ก็ไม่แพงนะเพื่อนๆ เผื่อใครอยากจะติดต่อขอเช่าบูชาเพื่อไปใช้พุทธคุณนะ อันนี้ผมก็เอาที่ 400 นะ 400 รวมส่งให้ เดี๋ยวผมจะแปะ ID Line ไว้ต้นๆ คลิปนะ เผื่อใครอยากจะเช่าพระองค์นี้นะครับ เนี่ยเขาเรียกพระเจ้าห้าพระองค์นะ ออกวัดไผ่ล้อมปี 14 หลวงปู่ทิม วัดระหารไร่นะ เป็นประธานสงฆ์ในการปลุกเสกนะ ในปีนั้นนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดกระดิ่งไว้นะครับ เผื่อผมได้พระดีๆ พระสวยๆ หรือว่ามีอะไรมาแบ่งปันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ